ครับขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ในไลฟ์นี้นะครับไลฟ์ที่เป็นมหามงคลอย่างยิ่งนี้ ผมเดินทางนะครับกลับบ้านที่ บ้านเกิดที่มหาสารคามนะครับ ในช่วง วันหยุดพักผ่อนสองวันนะครับ เพื่อที่จะทำภารกิจที่มหาสารคามและไป ไหว้คุณแม่นะครับ ไปกราบคุณแม่นะครับ ผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมมากๆและขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เช่าบูชา พระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลทุกรายการนะครับเหรียญที่อยู่ตรงหน้า เอฟ ซี เหรียญนี้นะครับ เอฟ ซี รู้จักและคุ้นเคยกันดีเพราะเป็นเหรียญที่สุดยอดแห่งความนิยมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่คือเหรียญรุ่นขุขันธ์หนึ่งนะครับ องค์หลวงปู่สวงนะครับ บายเต็กเจียหลวงปู่สวงนะครับหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับ ซึ่ง บางท่านก็จะเรียกว่าเทวดาเล่นดินแต่สำหรับนี้เหรียญนี้คือเหรียญรุ่น เหรียญขุขันธ์หนึ่งนะครับหรือเหรียญรุ่นหนึ่งขุขันธ์นะครับองค์หลวงปู่สวงออกวัดบ้านโนนสมบูรณ์อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญที่จัดสร้างขึ้นในปีสามหก ทันหลวงปู่นะครับขณะนั้นหลวงปู่ยังอยู่นะครับซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญฝาบาทนะครับเป็นเหรียญฝาบาทเหรียญรายการนี้มีอยู่สองเนื้อนะครับคือเหรียญเนื้อ ทองแดงนะครับและเหรียญเนื้อฝาบาทซึ่งช่องของเรามีผู้เช่าบูชาไปเยอะมากๆและทยอยเช่าบูชากันอยู่เรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับบางท่านผมไม่ได้ขอบคุณใน เทคไลฟ์ต่างๆนะครับเพราะว่า ด้วยข้อจำกัดของเวลาและการปฏิบัติภารกิจอื่นๆครับผมก็ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ครับซึ่งด้านหน้าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญรูปไข่นะครับประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่สวง นะครับ พิมพ์นี้คือพิมพ์หน้าแก่นะครับพิมพ์หน้าแก่ พิมพ์หน้าแก่เนื้อฝาบาทองค์หลวงปู่สวงนะครับ พิมพ์หน้าแก่เนื้อฝาบาทองค์หลวงปู่สวงนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น วัตถุมงคลนะครับ พิมพ์หน้าแก่นี้เป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ในช่องของเราได้รู้จักกันทั่วไปเรียกออกวัดโนนสมวัดบ้านโนนสมบูรณ์อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อปีสามหกนะครับ ซึ่งท่านั่งในท่านี้ก็เป็นท่านั่งยอดฮิตขององค์หลวงปู่สวงที่ว่า ท่านนั่งนะครับก็คือท่านนั่งราบกับพื้นนะครับเรียกว่าเทวดาเล่นดินหรือเทวดาเดินดินนั่นเองครับ ซึ่งท่านั่งในท่านี้ก็คือท่านั่งเอกเขนกนะครับขององค์หลวงปู่สวงนะครับ บายเต็กเจียหลวงปู่สวงนะครับเป็นสุดยอดแห่งเทวดาเดินดินหรือเทวดาเล่นดินจริงๆนะครับ อันนี้คือด้านหน้าของเหรียญเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมจะได้พลิกให้ชมด้านหลังเหรียญว่าเป็นอย่างไรด้านหลังเหรียญนั้นก็มีประทับอักขระยันต์อยู่ยันต์ที่เห็นนั้นเป็นยันต์สำคัญเป็นยันต์มงคลครับยันต์ห้าหรือยันต์พระเจ้าห้าพระองค์นะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะดูพร้อมๆกันนะขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมจะ ใช้เวลาในไลฟ์นี้ค่อนข้างนานนะก็อาจจะนานจนกระทั่งถึงบ้านมหาสารคามเลยครับตอนนี้ผมอยู่ระหว่างทางที่ จังหวัดขอนแก่นบริเวณอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งใช้เวลาเดินทางอีกไม่นานก็จะถึง บ้านเกิดที่มหาสารคามที่อำเภอเชียงยืนนะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมในไลฟ์นี้หลายท่านเป็น เอฟ ซี ในภาคอีสานหลายท่านเป็น เอฟ ซี ในประเทศไทยหลายท่านเป็น เอฟ ซี ต่างประเทศนะครับรับชมที่ทั่วโลกครับขอบคุณมากๆงานพระเครื่องนะครับเอ่อถือว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดและเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่จะนะครับพัฒนาศรัทธาและก็พัฒนายกระดับจิตใจของ เอฟ ซี ของทุกท่านนะครับ Thailand Amulet หลวงปู่สวง นะครับนี่คือเหรียญประเทศไทยนะครับเหรียญหลวงปู่สวงซึ่ง เอ่อ เป็นสิ่งที่นะครับเป็นวัตถุมงคลที่ให้ ผู้คนทั่วโลกนับถือศรัทธาโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วผมได้มีการเดินทางไปที่ศรีสะเกษนะครับ ไป เอ่อ สอบตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ขึ้นบัญชีไว้ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ได้ไปใช้เวลาในการถ่ายทำสถานที่ต่างๆในจังหวัดศรีสะเกษค่อนข้างหลายที่เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น เอ่อ จังหวัด ดินแดนแห่งอารยธรรมขอมนะครับ เอาละครับให้ เอฟ ซี ชมด้านหลังของเหรียญเหรียญนี้นะครับขออนุญาตพลิก ขออนุญาตพลิกนะครับพลิกให้ชม พลิกไปชมด้านหลังเหรียญครับ เอฟ ซี จะเห็นว่าด้านหลังเหรียญเหรียญนี้นะครับ ด้านหลังเหรียญเหรียญนี้นะครับผม มีอักขระยันต์นะครับมีอักขระยันต์ที่ประทับอยู่ ครับนี่คือยันห้า นะครับหรือยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ยันพระเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งยันห้าหรือยันพระเจ้าห้าพระองค์นั้น เป็นยันที่นิยมประทับไว้ในเครื่องรางของขลัง ประเทศไทยนะครับ หลายรายการนะครับที่องค์เกจิท่านได้สร้างและก็ประทับยันห้าหรือยันเจ้าห้าพระองค์นี้ไว้ ซึ่งถือว่าเป็นยันมหามงคลอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งประทับอยู่ตรงกลางเหรียญรูปไข่เหรียญนี้เหรียญนี้มีความสวยงดงามแล้วก็อ่อนช้อยมากครับในเรื่องของการจัดสร้างเพราะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะไม่หนานะครับบาง พอสมควรแต่อักขระยันต์ที่เห็นจะได้ข้อความรุ่นหนึ่ง นะครับแล้วก็ด้านล่างจะได้ข้อความว่าอำเภอขุขันธ์เอ่ออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเหรียญนี้จัดสร้างเมื่อปีสามหกนะครับทั้งต้นพิมพ์ และก็นะครับบล็อกต่างๆก็จะสร้างในปีสามหกครับทันหลวงปู่นะครับซึ่งหลวงปู่ท่านหรือหลวงพ่อหลวงปู่สวงท่านละสังขารเมื่อปีสี่สามนะราวๆนี้นะครับ เพราะเหรียญนี้จึงเป็นเหรียญมงคลสำคัญขององค์หลวงปู่สวงที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมผมขออนุญาตปิดเสียง stream ไว้นะเวลานี้แล้วก็ เราจะเปิดอีกครั้งหนึ่งและขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้นนะครับและขอบคุณทุกท่านที่ชอบบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลของช่องเราทุกๆรายการสิ่งใดที่ เอฟ ซี ให้ผมมานะครับสิ่งนั้นจะ ย้อนกลับไปตอบแทน เอฟ ซี ผมทุกท่านและก็ให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนาทุกอย่างนะครับทุกเวลาผมจะลงงานพระเครื่องทุกนาทีจะมีค่าและทุกเวลาจะสำคัญสำหรับ เอฟ ซี ผมทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับ ครับผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆในไลฟ์นี้และก็เป็นไลฟ์ที่เป็นมหามงคลอย่างยิ่งนะครับด้วยบารมีองค์หลวงปู่สวง นะครับเทวดาเล่นดินและเทวดาเดินดินนั่นแหละนะครับที่เราจะได้รับบุญกุศลจากท่าน ท่านที่เข้ามารับชมในช่องเราท่านจะได้รับสิ่งดีๆนะครับได้รับพลังงานบวกและก็ได้รับบุญกุศลนะครับเชื่อว่าหลวงปู่สวงนี้ท่านดลบันดาลให้ทุกท่านโชคดีและก็มีทรัพย์สมบัติ นะครับได้รับในสิ่งที่ปรารถนาไม่ว่า เอฟ ซี ผมจะตั้งใจจะมุ่งมั่นและก็จะมีความ คาดหวังหรือว่ามีความมีเป้าหมายในสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การเงินการงานหรือความรักครับด้วยบารมีขององค์หลวงปู่นะครับขอให้ครอบคลุมทุกเรื่องนะครับพุทธคุณครอบจักรวาล ให้ครบทุกด้านนะครับที่ เอฟ ซี ปรารถนาและต้องการนะครับสำเร็จสมหวังทุกอย่างนะครับมารับชมแล้วผมฝากช่วยแชร์ต่อ นะครับเพื่อขยายงานพระเครื่องวัตถุมงคล รายการนี้ไปยัง เอฟ ซี ท่านอื่นๆครับให้ได้รับชมร่วมกันและก็ ขอ เอฟ ซี ผมได้รับสิ่งดีๆทุกท่านทุกคนอย่างทั่วหน้ากันไม่ว่า เอฟ ซี จะอยู่ในภาคอีสานนะครับภาคกลางภาคตะวันออก ภาคตะวันตกนะครับ ภาคใต้หรือทั่วทุกภาคนะครับโดยเฉพาะ เอฟ ซี ภาคใต้นะครับ ก็ถือว่าหลายท่านศรัทธาในหลวงปู่สวงถึงขนาด เช่าบูชานะครับเช่าบูชาหลวงปู่สวงไป หลายรายการ มากๆบางทีเช่าขุขันธ์หนึ่งนี่ไป สามถึงสี่ ครั้งใน เอฟ ซี ท่านเดียวนะครับเพราะว่ามีความเชื่อและมีความศรัทธาว่า องค์หลวงปู่สวงนั้นท่านบันดาลโชคลาภหลายท่านเช่าบูชาไปแล้ว องค์หลวงปู่ท่านทำให้ได้รับสิ่งที่ปรารถนานะครับบางท่านสามารถขายที่ ได้สำเร็จนะครับขายที่ดินได้สำเร็จบางท่านสามารถได้รับโชคลาภ นี่คือความเชื่อและความศรัทธาที่ เรามีนะครับผมขอสิ่งดีๆนั้นจงเกิดกับ เอฟ ซี ผมทุกท่านผ่านในไลฟ์นี้นะครับในท่านที่มารับชมผมขออนุญาตขยายให้ชมนะครับพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับพิมพ์หน้าหนุ่มปีสามหก ขุขันธ์หนึ่งนะครับรุ่นหรือรุ่นหนึ่งขุขันธ์นั่นเองครับซึ่งสร้างที่วัดบ้านโนนสมบูรณ์อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อปีสามหกนะครับเป็นเหรียญฝาบาทเหรียญนี้ มีลายกระหนกอยู่รอบๆเหรียญนะครับและก็ตัวห่วง ด้านบนเป็นห่วงเปิดนะครับตัวเกี่ยวห่วงนั้นไม่มีสำหรับเหรียญนี้หายไปนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญ ที่สร้างขึ้นในปีสามหกซึ่งเป็นปีที่หลวงพ่อท่านยัง ดำรงขันอยู่นะครับ สุดยอดแห่งเหรียญมงคลสุดยอดแห่ง ความเชื่อสุดยอดแห่งความศรัทธานะครับ หลายท่านที่เช่าบูชาพระเครื่องรายการนี้ไปแล้ว <coughs> ก็โทรมาหาผมบอกว่าโอ้นะครับ ถ้ารู้อย่างนี้ก็คงจะเช่านานแล้วนะครับเพราะว่า เช่าไปแล้วทำให้เกิดความสำเร็จได้จริงๆนะครับเช่าไปแล้วทำให้เกิดความสมหวังได้จริงๆนะครับในรายนี้ผมเดินทางไปบ้านที่มหาสารคามนะครับใช้เวลาให้เกิดประโยชน์และก็พบกับ เอฟ ซี ในช่วงเวลาพบค่ำนะครับ ช่วงเวลาค่ำและพร้อมกับการ ใช้รถยนต์ส่วนตัวในการ ขับรถกลับบ้านนะครับก็ถือว่า ระยะทางจากบ้านนครราชสีมานะครับบ้านบัวใหญ่นะครับถึง บ้าน มหาสารคามระยะทางร้อยกว่าโลนะครับไม่ไกลใช้เวลาขับรถประมาณนะครับผมขับรถ แบบธรรมดานะครับประมาณ เกือบสองชั่วโมงนะครับเกือบสองชั่วโมง ก็ใช้เวลาในการที่จะพบปะกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ด้วยเหรียญสำคัญและวัตถุมงคลในช่องเราทุกๆรายการ สิ่งใดก็ตามที่ เอฟ ซี ผมปรารถนานะครับ ผมขอให้เกิดคุณค่าและก็ขอให้ เอฟ ซี ได้ นะครับในสิ่งที่ปรารถนาทุกเรื่องนะครับ ในรายนี้นะครับและก็ขอให้เกิดสิ่งดี มีความเป็นมหามงคลเกิดขึ้นในชีวิตของ เอฟ ซี ผมทุกท่าน ผ่านทางไลฟ์นี้รายการหลวงปู่สวงนะครับบายเทเจียหลวงปู่สวงนะครับ ท่านเป็นพระภิกษุชาวกัมพูชานะครับที่ท่านเดินทางรอนแรมมาอยู่แถบชายแดนภาคอีสานโดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษนะครับ และท่านก็เป็นพระภิกษุผู้มีวัดปฏิบัติเรียบง่ายนะครับ อาศัยอยู่ตามทุ่งนาตามเถียงนานะครับ เอาผ้ากันขาดมามัดไว้พอเป็นธงให้รู้ว่าท่านอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็เวลาคนถวายของ เอ่อ ว่ากันว่าท่านจะโยนวัตถุทุกอย่างเข้ากองไฟให้หมดเลยนะครับ ไม่มีผู้ห้ามท่านไว้เพราะว่า หลวงปู่ท่านอันนี้เป็นการสอนเป็นการสอนด้วยธรรมะว่า นะเราไม่สามารถเอาอะไรไปได้สักอย่างนะครับนี่เป็นสุดยอดแห่ง องค์เกจิที่นับถืออย่างยิ่งของผู้คนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับและในทั่วประเทศไทยและรวมถึง เอฟ ซี ต่างประเทศนะครับที่ไปทำงาน เอฟ ซี หลายท่านที่นะครับมีความคาดหวังหรือมีเป้าหมายเรื่องของโชคลาภก็นับถือศรัทธาหลวงพ่อมากๆนะครับขอบคุณ ทั้ง สี่หมื่น กว่าท่านที่เข้ามารับชมในรายนี้นะครับฝากช่วยแชร์ต่อไป เยอะๆเลยนะครับเพื่อให้เกิดคุณค่าและมูลค่าในงานพระเครื่องมากยิ่งขึ้นนะครับ องค์หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับ องค์หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินหรือเทวดาเล่นดินนะครับ ท่าน พระภิกษุผู้มีวัตรปฏิบัติอันเรียบง่ายงดงามนะครับ และเป็นพระภิกษุผู้ไม่ยึดติดในสิ่งใดทั้งสิ้นนะครับท่านมีความสุขแล้วก็ ผู้ที่ชอบบูชาก็ทำให้เกิดโชคลาภนะครับเกิดทรัพย์สิน เกิดสิ่งที่ปรารถนานะครับตามศรัทธาที่ท่านมีต่อองค์หลวงปู่นะครับ ขอให้ท่านโชคดีในไลฟ์นี้ที่มารับชมนะครับผมจะ ใช้เวลาในไลฟ์นี้นะครับอีกสักพักหนึ่งก่อนที่จะทำการปิด stream นะครับเพื่อที่จะได้เตรียมรีวิวในรายการต่อไปเมื่อเดินทางถึงบ้านที่มหาสารคามนะครับ ในตอนนี้ผมกำลังเดินทางกลับนะครับ บางส่วนบางช่วงนะครับของการทำไลฟ์ในวิดีโอชุดนี้นะครับ อาจจะมีการเคลื่อน การย้ายที่ของเหรียญ นะครับ ของมุมกล้องบ้างก็ต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับเพราะว่าเป็นการทำงานที่ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์มากจริงๆนะต้องเรียนว่าเกิดประโยชน์มากจริงๆแล้วก็ จะเป็นประโยชน์กับทั้ง เอฟ ซี แล้วก็ตัวผมและก็ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับถ้าท่านใดท่านที่เข้ามาแล้วยังไม่ subscribe เห็นเราชมนะครับก็จะมี เอฟ ซี ที่เพิ่มเติมนะเพื่อที่จะขยายงานพระเครื่องช่วยกันนะครับ การทำบุญ ทำได้หลายที่นะครับได้หลายบริบทนะครับ เหรียญฝาบาทรุ่นหนึ่งขุขันธ์องค์หลวงปู่สวงนะครับขอบคุณผู้เช่าบูชา ทุกๆท่านที่เช่าบูชาไปแล้วถ้าจะไม่ผิดหวังนะครับกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ในรายนี้ขอให้ท่านได้รับสิ่งดีๆขอให้ท่านได้รับ ความสุขขอให้ท่านได้รับความสำเร็จนะครับ ในรายนี้ที่เข้ามารับชมนะครับ